สวัสดีครับ วันนี้ครูพูดถึงการตีโต้ในการเล่นเทเบิลเทนนิส ครับการตีโต้นั้นมีความสำคัญนะครับในการเล่นเป็นอย่างยิ่งนะครับ เป็นการประคองสถานการณ์ไม่ให้เราเพลี่ยงพล้ำหรือตกเป็นฝ่ายรับนะครับ ตำแหน่งของลูกนะครับครูได้ แจ้งไปแล้วนะครับว่าตำแหน่งของลูกนั้นมันมีอยู่ 3 ตำแหน่งด้วยกันนะครับในการแบ่งตำแหน่ง 1 ด้านบนของลูก 2 ตำแหน่งตรงกลางลูก และ 3 ใต้ลูกนะครับเราแบ่งเป็น 3 ตำแหน่ง การตีโต้นั้นเราจะเล่นที่ตำแหน่งตรงกึ่งกลางลูกนะครับในการ กระทบหน้าไม้ของเรา อีกส่วนหนึ่งก็คือตำแหน่งของการกระดอน ครับ เราแบ่งตำแหน่งของการกระดอนออกเป็น 4 ตำแหน่ง 1 ก่อนที่ลูกจะกระดอนขึ้นสูงสุด 2 ลูกกระดอนขึ้นสูงสุด 3 ลูกตกลงนะครับ 4 ลูกตกลงต่ำกว่า ระดับโต๊ะนะครับ ในการเล่น การตีโต้นั้นเราจะตีในตำแหน่งที่ลูกนั้นกระดอนขึ้นมาถึงจุดสูงสุดนะครับ จะพยายามตีที่จุดสูงสุดนะครับ เราลองฝึกนะครับ ครับเราไม่มีคู่ฝึกเราก็ใช้โต๊ะเนี่ยนะครับมาตั้งชิดกับผนังนะครับ และทดลองฝึกครับ เริ่มจากการเสิร์ฟที่ถูกต้อง เริ่มเล่นหน้ามือ หน้ามือสลับไปหลังมือ หน้ามือสลับหลังมือเลยครับฝึกให้คล่อง ครับการทรงตัวต้องดีครับเท้าเราต้องย่อเร็วขึ้นครับเร็วขึ้น ครับนะเราต้องลองฝึก เราไม่มีโต๊ะจริงทำยังไง ใช้โต๊ะเล็กๆนะครับ มาลองฝึกกับผนัง ได้กี่ครั้งไม่เป็นไร ค่อยๆฝึก ค่อยๆคำนวณทิศทางในการเล่น ครับลองฝึกกันนะครับทุกคนนะครับ แล้วเราจะมาสอบกันในสถานการณ์จริงที่โรงเรียนครับ